สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างเด็กๆ เป็นไงบ้าง fan meeting วันนี้สนุกไหม
ครับ สนุกมาก
สนุกสนุกเป็นครั้งแรกของทุกคนป่ะที่มาที่นี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครั้งแรกใช่ใช่ก็เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
เพิ่งเห็นว่าเออวิวสวยมากๆเป็นแบบว่าเหมือน
สวยมาก
feel ได้มาเดินห้างแล้วก็ได้มาชมบรรยากาศด้วยนะเห็นแม่นงแม่น้ำลมพัดสบายๆใช่
เที่ยว ใช่ข้างล่าง
ใช่ใช่
มองจากข้างบนก็คือสวยมากตอนกลางคืน แล้วก็ข้างล่างอ่ะ ก็คือถ่ายรูปริมแม่น้ำตอนกลางวันก็คือสวยมาก
ใช่
ใช่และที่สำคัญคือเราไม่ได้มาแค่มาเฉยๆนะ คือเราได้มีร้องเพลงมีสนุกเล่นเกมอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้ว ทุกๆคนก็สนุก enjoy ไปกับพวกเราเราก็มีความสุขมาก
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้อยู่รวมกันห้าคนแบบนี้
คุยงาน
ล่าสุดคือเมื่อไหร่วะ
เมื่อวาน ไม่ใช่
โอเคเลย
ไม่ใช่
ไม่ถ้าเป็นงานอย่างงานอย่างนี้ล่าสุดก็นานอยู่นะก็หลักแบบสองเดือนได้ปะ
งานงาน
ไอ
ถึงปะวะ
นะอีเวนต์นะอีเวนต์
้ที่นั่นอ่ะ
ถ้าเป็นเออถ้าเป็นแบบ
อีเวนต์ก็นานอยู่นะ
ร้องเพลงแบบเนี้ย
นานนานนาน
ถ้าอีเวนต์นานมาก
นานอยู่นานมาก
แต่ล่าสุดก็ไอ้นี่ไต่เต้า challenge ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เจอกันเออ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเพลงใหม่
ใช่ครับ
เออเพลงยัง
ใช่ครับ
ใช่
ไงอ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมน่า
น่ารักไหม
น่ารักไหม
รักน่ารักมันเป็น
ต้องมอบมงให้พี่โดมด้วยครับผมเพราะว่าแบบเขียนเพลงออกมาได้ดีมากเขียนเขียนดีมาก
เป็นคนแต่งเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
มีความ festive
เนาะเป็นเพลงเป็นเพลง
นะแบบ
ใช่ครับ
คือเขาดึง character ของเรา คือแต่ของเราแต่ละคนก็จะได้คนละท่อนคนละท่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็ดึง character ของเราเนี่ยไปใส่ของของประจำท่อนอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ดี แล้วมันก็มีเสน่ห์ด้วยนะ
แล้วผมเออผมว่า mood เพลงมันดีด้วยแบบยิ่งเปิดในช่วงช่วงนี้นะ
ใช่ ช่วงแบบ
ช่วงแบบไปจะจะเริ่มธันวามันเป็นเหมือนกับว่าจะเริ่มเทศกาลแล้วอะไร
ธันธันวา ช่วงคริสต์มาสใช่
เออใช่
เงี้ยมันก็เป็นแบบ
ครับช่วง
ใช่
festive แบบที่หมอบอกแล้ว
เทศกาล
ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
เพราะมีเทอร์มินอล
เพราะมีเธอวงเล็บมินอล
โอ้พี่ตีเป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกครับสนุกสนุกครับ
ทำไมเรานิ่งเลยอ่ะ
ดีใจไม่ก็ดีใจพวกพี่ๆพูดหมดแล้วไงครับพี่ใหญ่พูดแล้วก็ดีใจครับที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและได้มามอบความสุขกับให้แฟนๆทุกคนครับ
อ่ะวันนี้ห้างเทอร์มินอลเนาะเปิดตัวอะไรเงี้ยเชิญชวน
ครับ
ใช่
หน่อยแฟนๆเผื่อว่าใครอยากมาเดินเที่ยวชมอะไรอย่างนี้ เชิญชวนมาเที่ยวชม
ก็ ก็อย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนาะว่า Terminal ยี่สิบเอ็ดพระรามสามเนี่ย ก็คือเป็นห้างเปิดใหม่ที่สวยมาก แล้วก็มีครบทุกอย่างเลย
ใช่
คือไม่ได้มาเหมือนแค่เดินช้อปปิ้งเหมือนมาเที่ยว มามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบมีวิวถ่ายรูป มีมุมถ่าย
อืม
ใช่
รูปต่างๆ ที่แบบ คือใครมาก็ได้แล้วแบบมันเหมือนมาครบจบในที่เดียวจริง ๆ และสวยมากจริงอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตา
ใช่
แล้วก็อยากจะชวนแบบเทศกาลเนาะถ้าใครแบบไม่ไม่ได้จะไปไหนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้แบบคริสต์มาสเขาก็จัดสวยเชื่อว่าปีใหม่ก็น่าจะอลังการเหมือนกันก็ฝาก
ใช่
ใช่ครับ
Terminal Twenty One สาขาพระรามสามมาด้วยนะครับ
นะเผื่อใครคิดที่เขาเดาไม่ออกก็มาที่นี่ได้
โอเคค่ะ
อืม
หรือว่าใครอยากฟังเพลงของพวกเรา
ก็มาที่เทอร์มินอลได้
ก็ไปเดินเล่นเทอร์มินอลเลย เ
ใช่
ครับ
ดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้เขาเปิดวนเลย
เดี๋ยวครบทุกสาขา
เขาเปิดวนอยู่เขาไม่ไม่ต้องพูดให้เขาเปิดวนเขาเปิดวนอยู่แล้ว
อยู่แล้วอ๋อโอเค
ทุกสาขาด้วยทุกสาขาด้วย
คือใครที่เดินเทอร์มินอลก็จะได้ได้ฟังเพลงของพวกเราครับ
ทุกสาขาเลยทุกสาขาเลย ครับผม
ใช่
โอเคเลย
ขอบคุณครับ
เสิร์ชจ้า
ครับ